สัญลักษณ์ของความรัก การที่ใช้หัวใจเป็นสัญลักษณ์ของความรักนั้นก็เพราะความเมตตากรุณาโดยสัญชาตญาณ คือความเมตตากรุณาที่ออกมาจากหัวใจที่ตรงศูนย์กลางหัวใจของมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่าคุรุทั้งหลายได้ใช้อยู่ตลอดเวลา พวกเขาจึงย่อมแตกต่างจากผู้คนทั่วไปที่ยังคงใช้สมองในการคิดและติดอยู่ในโหมดของการเอาชีวิตรอดไปวันๆ ในเวลานี้สิ่งที่พวกคุณจำเป็นต้องรู้ก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่างพลังงานที่มุ่งร้ายหรือพลังงานเพื่อควบคุมผู้อื่น กับปฏิกิริยาตอบสนองอย่างซื่อตรง เช่น หากมีใครไม่เคารพหรือไม่ให้เกียรติพวกคุณอย่างที่ควรจะเป็น ปฏิกิริยาตอบสนองอย่างซื่อตรงตามธรรมชาติ ก็อาจจะเป็นความโกรธและความเจ็บปวด ซึ่งหากการแสดงออกซึ่งความโกรธที่ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างเปิดเผยและซื่อตรงแล้ว พลังงานแห่งการชำระล้างก็จะเกิดตามมาทันที เพื่อที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้น และนำไปสู่การสื่อสารรูปแบบใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันก็เป็นกระบวนการการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ที่ถูกต้องเหมาะสมดีแล้ว แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังจะมีการแสดงออกซึ่งการต่อต้านทางพลังงาน ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นหากมีใครที่ยังมีความรู้สึกอาฆาตพยาบาท หรือมีความอยากที่จะควบคุมคนอื่นๆติดต่อกันเป็นเวลานานๆแล้วก็ พลังงานนั้นก็จะถูกใส่เข้าไปในความรู้สึกนั้นๆ และพลังงานแห่งความพยายามที่จะปองร้ายก็จะเกิดขึ้น และมีบ่อยครั้งที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้สึกว่าตัวเองได้ทำถูกต้องแล้ว มันจึงทำให้ความสั่นสะเทือนของความเกลียดของทั้งสองฝ่าย ไปดึงดูดพลังงานที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่เหมือนเหมือนกัน เข้ามาหามันเองมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งพลังงานที่สะสมขึ้นมานั้น มีพลังและมีศักยภาพแรงกล้ามากพอ ที่จะทำให้เกิดการโจมตีซึ่งกันและกันของทั้งสองฝ่าย ซึ่งความสั่นสะเทือนของพลังงานที่กำลังอยู่ในสภาวะของความโกรธหรือไม่พอใจในตัวเอง หรือหดหู่ซึมเศร้าอยู่นั้น มันก็จะไปทำให้สนามพลังออร่าเกิดความเสียหาย และทำให้เกิดรูรั่วขึ้น ที่จะกลายเป็นหลุมพรางของคนคนนั้นต่อไป และหากปล่อยให้รูรั่วนั้นกว้างขึ้น กว้างขึ้น และลึกลงเรื่อยๆ ภพชาตินี้ที่ได้เกิดมาก็จะสูญเปล่า ซึ่งในมุมมองของมิติที่สูงกว่าแล้ว มันยังคงมีบทเรียนอีกมากมายที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งนั่นอาจเป็นบทเรียนที่จิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ได้เลือกที่จะมีประสบการณ์กับบทเรียนเหล่านั้น เพื่อที่จะเอาชนะมันไปให้ได้นั่นเอง ฉะนั้นหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสติปัญญามากพอ ที่จะสามารถฉุกคิดได้ว่า จะต้องปลดปล่อยความเกลียดเหล่านั้นออกไป โดยใช้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขมาเป็นเครื่องมือแล้วก็ พลังงานแห่งความเกลียดนี้ก็จะไม่สามารถฉุดดึงพวกเขาทั้งสองฝ่ายให้ตกต่ำลง และจะไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ หรือมีพลังด้านลบ หรือความเลวร้ายเพิ่มมากขึ้นได้อีกต่อไป ปัญหาต่างๆที่ถูกพวกคุณซุกซ่อนหรือเก็บกดเอาไว้กำลังทยอยโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว พวกคุณกำลังเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษอีกช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ความเป็นไปต่างๆของโลกที่จะได้รับอิทธิพลจากพลังงานของเอกภพอย่างมากมาย และพลังงานของเอกภพที่ว่านี้ก็ไม่ใช่แรงดึงดูดทางโหราศาสตร์แบบทั่วๆไปอีกด้วย ดังนั้นมันจึงจะทำให้เกิดการชำระล้างแบบพิเศษ และแบบเข้มข้นรุนแรงขึ้นด้วยเหตุการณ์ต่างๆของโลกใบใหม่ใบนี้ ฉะนั้นสิ่งใดที่พวกคุณเรียกกันว่าเงามืดหรือด้านมืดที่ถูกเก็บกดเอาไว้ มันจึงกำลังทยอยโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวของประสบการณ์ชีวิตของพวกคุณ และของโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณ ที่จะทำให้พวกคุณเกิดความไม่พอใจ หรือวุ่นวายใจขึ้นเป็นระลอกระลอกตามไปด้วย แต่ไม่ว่าพวกคุณจะสามารถอธิบายได้หรือไม่ก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็เป็นไปก็เพื่อให้พวกคุณได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับพวกมัน ได้มองเห็นพวกมัน และได้ลงมือจัดการกับพวกมันต่อไป ดังนั้นปัญหาต่างๆที่ถูกพวกคุณซุกซ่อนหรือเก็บกดเอาไว้จึงกำลังทยอยโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว รวมถึงปัญหาความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือความผิดในอดีตทั้งหลายที่อาจถูกพวกคุณซุกซ่อนเอาไว้อยู่ มาจนถึงบัดนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวในช่วงเวลานี้ด้วย เพื่อให้พวกคุณได้รับผิดชอบกับการชำระล้างพวกมันออกไป ดังนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเข้าใจผิด เป็นช่วงเวลาแห่งการตอบโต้อย่างรุนแรง เป็นช่วงเวลาแห่งมายาการ และมันเป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งการเก็บกดได้มาจนถึงขีดสุดของมัน จนไม่สามารถที่จะถูกเก็บและกดเอาไว้ได้อีกต่อไป และเกิดการตีกลับอย่างรุนแรงด้วยความไม่พอใจ ซึ่งมันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของการระบายความอัดอั้นตันใจออกมาอย่างรุนแรง และอาจถึงขั้นระบายออกมาอย่างไม่เหมาะสมก็เป็นได้ เพื่อบีบคั้นให้พวกคุณได้ปลดปล่อยสิ่งที่เคยถูกเก็บกดเอาไว้ให้อยู่แต่ในเงามืดออกไป เลิกหลอกตัวเองแล้วหันมาเผชิญหน้ากับความจริงได้แล้ว ที่รักทั้งหลายพวกคุณไม่อาจหลอกตัวเอง แล้วก็ไม่อาจหลอกพระผู้สร้างและพระเจ้าเกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณเป็นไปได้หรอกนะ เพราะพวกคุณคือส่วนที่ละเอียดประณีตส่วนหนึ่งของพระเจ้า ดังนั้นส่วนไหนของชีวิตคุณที่เป็นส่วนของภูมิปัญญา และส่วนไหนที่เป็นนิสัยที่ไม่ดี พวกคุณเคยใช้เวลาทบทวนดูและเคยลิสต์มันออกมาไหม แล้วเรื่องความกลัว ความโกรธ ความพึงพอใจ ความรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ ความรู้สึกผิด และความลังเลสงสัยของคุณอีกล่ะ เคยสอบสวนมันหรือไม่ ว่าอะไรคือสาเหตุของสิ่งเหล่านี้ ซึ่งแน่นอนว่าพวกมันคืออุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้พวกคุณบรรลุถึงขั้นตอนสุดท้ายของการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นได้ จริงอยู่ที่พวกคุณส่วนใหญ่ที่กำลังฟังข้อความนี้อยู่ อ่านข้อความนี้อยู่ ต่างก็รู้ดีว่าเป็นผู้หนึ่งที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ และมักเลือกที่จะเก็บซ่อนสิ่งที่ยากต่อการเผชิญหน้า สิ่งที่พวกคุณปฏิเสธ และสิ่งที่พวกคุณไม่สามารถยอมรับมันได้ เอาไว้หลังตู้ หรือกวาดมันลงไปซุกไว้ใต้พรม เพราะสิ่งเหล่านั้นมันขัดแย้งกับผู้ที่คุณอยากจะเป็น ดังนั้นพวกคุณจึงต้องซุกซ่อนมันเอาไว้ ไม่ให้คนอื่นและตัวคุณเองได้เห็น เพราะมันเป็นเรื่องที่ยากมากกับการที่พวกคุณต้องยอมรับเอาด้านที่ไม่ดี หรือด้านที่เป็นข้อบกพร่องของตัวเอง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณเอง แต่นิสัยไม่ดีเหล่านี้แหละ ที่พวกคุณต้องเผชิญหน้ากับมัน หากพวกคุณต้องการบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ จงให้ค่ากับอดีตที่ผ่านมา ให้เป็นเพียงเครื่องเตือนใจ คุณกำลังอยู่ตรงจุดที่ใกล้จะได้พบกับความหวังใหม่แล้ว คุณกำลังอยู่ตรงจุดที่ใกล้จะได้เข้าใจแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ชีวิตจะต้องนำมาเสนอให้กับคุณ คุณยังอยู่ตรงจุดที่ความเศร้าเสียใจกับการที่ต้องสูญเสียความรู้สึกผิดเมื่อครั้งในอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ของคุณ แต่ถึงแม้คุณจะมีทัศนคติในการมองโลกในแง่ดีแบบนี้แล้วก็ตาม คุณก็ยังจำเป็นจะต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ตัวเองไปยึดติดอยู่กับอดีตอีก เช่น การไม่ไปจมอยู่กับความลังเลสงสัยของตัวเอง หรือการเฝ้าโทษตัวเองที่ได้เคยพลาดโอกาสต่างๆไป หรือที่ได้เคยผิดหวังมาเมื่อครั้งในอดีต ซึ่งเมื่อใดที่คุณสามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้แล้ว คุณก็จะสามารถเคลื่อนผ่านไปในอีกหลายเดือนต่อจากนี้ไปได้อย่างกล้าหาญ แต่หากคุณยังคงเผชิญอยู่กับความลังเลสงสัย หรือความกลัวต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาในระหว่างเดินอยู่บนเส้นทางสายนี้อยู่อีกแล้วก็ สิ่งที่คุณไม่ควรหลงลืมก็คือ จงยินยอมให้พวกมันมารับใช้คุณ ในฐานะของเครื่องเตือนใจกับสิ่งที่คุณได้ปลดปล่อยไปแล้ว จงใช้พวกมันเป็นตัวสร้างแรงผลักดันให้กับตัวคุณเองแทน จงใช้พวกมันเพื่อทำให้คุณได้ไปอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแทน จงยินยอมให้พวกมันมาช่วยเตือนสติคุณ ให้คุณระลึกได้ว่าอะไรคือสัจธรรมและความจริงสำหรับคุณ จงอย่ายอมให้พวกมันมาทำให้คุณระลึกถึงสิ่งที่เป็นเท็จ ความกลัว และความไม่จริงได้ จงอย่ายอมให้พวกมันมาทำให้คุณระลึกถึงช่วงเวลาของชีวิตที่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปอย่างราบรื่นตามที่คุณคาดหวังได้ ขอให้คุณบริหารจัดการกับความกลัวด้วยวิธีการนี้ และจงเชื่อในสัญชาตญาณอย่างรู้ที่จะบอกแต่ความจริงให้กับตัวคุณเองเท่านั้น เพราะมันจะทำให้คุณสามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้ โดยปราศจากความกังวลเกี่ยวกับมัน และจะทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเอง และเรื่องนี้มันมีจุดจบแบบ happy ending อย่างแน่นอน ที่รักทั้งหลายชีวิตของพวกคุณช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน ซึ่งพวกคุณที่อยู่ในวัยชราแล้วก็คงรู้ความหมายและเข้าใจลึกซึ้งถึงคำพูดนี้ได้เป็นอย่างดี และณเวลานี้ พวกคุณต่างก็กำลังอยู่ในท่ามกลางของช่วงเวลาที่เป็นเตาหลอมทางดาราศาสตร์อยู่ จึงทำให้พลังงานที่ตกค้างอยู่หรืออุดตันอยู่ทั้งหมดที่ยังไม่ได้รับการชำระสะสาง ถูกกระตุ้นให้ลอยขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว เพื่อที่พวกมันจะได้ถูกชำระสะสางออกไป ดังนั้นในระหว่างที่พวกคุณกำลังตกอยู่ในช่วงที่ยากลำบากอยู่นี้ จงปลุกปลอบตัวเองด้วยความจริงที่ว่า เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเอง ซึ่งพวกเราจะขอบอกพวกคุณว่า เรื่องนี้มันจะมีจุดจบแบบ happy ending อย่างแน่นอน และขอรับประกันกับพวกคุณอีกครั้งหนึ่งว่า ชีวิตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นความจริงแท้แน่นอนอย่างที่สุด และทางเลือกเสรีคือวิถีทางอันสง่างามที่จะใช้เพื่อเจริญเติบโต และนำไปสู่ความเป็นพระเจ้าที่อยู่ในตัวของพวกคุณเอง เสียงจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ